นี่ไงคะอยู่บนหัวจุดใต้ตำตอค่ะนี่ค่ะแคฝรั่งค่ะเพื่อนๆแม่นเลยค่ะ โอ้โหดอกบานสะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆนี่ไงเจอแล้ว โอ้โห อยู่ข้างล่างที่เราเดินผ่านนี่เอง ตรงนี้ไง ไงเพื่อนๆนี่คือเมล็ดของกระถินใช่ไหมคิดว่านะคะใช่ไหมคะ มันใช่ต้นกระถินไหมวะเนี่ยดอกมัน มันก็ไม่กล้าเก็บว่ะอยากเก็บอะอยากเก็บไปกินแต่ว่ากลิ่นมันอะเหมือนแต่ว่าไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ เนี่ย นี่คือเมล็ดมันเนี่ย แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันกินได้หรือเปล่าวะแต่ว่ามันก็มีแบบเถาเหมือนตำลึงเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่า เนี่ยมันมีเถาแบบ อย่างเงี้ยเป็นเกาะแบบ ตำลึงแบบนั้นนะ เนี่ยมันเกาะแบบนี้อ่ะ โอ๊ย อยากเก็บนะตรงนี้มันป่าแบบกระถินเลยอะแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันกินได้ไหมอะเดี๋ยวจะให้ดูนะเนี่ยเพื่อนๆเต็มเลยตรงนี้ นี่นะคะ นี่ เป็นดอกมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยคือยอดมัน แล้วมันก็มีเมล็ดด้วย เดี๋ยว มีเมล็ด ตรงนี้ซีดใช่ไหม อันนี้คือก้านมันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองเด็ด หนึ่งก่อน จ๊ะเอ๋อันนี้ต้นอะไรเอ่ยคะเนี่ย ต้นอะไรลืมชื่อ แต่ว่ามันเป็นยานะอันเนี้ยที่แบบฟกช้ำดำเขียวอะไรใช่ไหม ที่แบบทำยานวดยาอะไรเหรอใช่ไหมอันนี้ ต้นอันนี้คือต้นตัวผู้นะคะ ต้นอะไรเดี๋ยวฉันจะต้องไปหาฉันลืมชื่อค่ะแต่ฉันรู้ว่ามันคือต้นอะไรนะคะเนี่ยเพื่อนๆนี่นะคะที่ทำน้ำมันหอมระเหยได้ฉันจำได้ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะอยู่ตรงนี้เองนะคะฉันก็เจอต้นตัวเมียบางทีแต่อันนี้คือต้นตัวผู้ค่ะเพื่อนๆนี่คือดอกของมันค่ะ นี่คือดอกของมันค่ะโอเค นี่แหละค่ะ น่ากินมากเลยนะ มันกินไม่ได้ กินได้ไหม ฉันไม่รู้ว่าเอาเข้าไปทำอะไรกินแต่ว่าตรงเนี้ยเยอะมากเลย จ้าเอ๋ฉันเจออะไรคะเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่ต้นอันนั้นนะคะ มันคือเฟิร์นเฉยๆนะคะเพราะว่ามันไม่ม้วนตรงข้างบนเนี้ยมัน ข้างบนเนี้ยมันไม่ม้วนเนาะตรงนี้โอเค นี่ มันไม่ม้วน ฉันไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ใช่ต้นผักกูดนะ ไม่น่าจะใช่ต้นผักกูดด้วยใช่ไหมฉันก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อนไป search ก่อนโอ้ยตื่นเต้น ฉันเจอแบบนี้ โอ้เยอะมากเลยนะมันเป็นยอดๆเนี่ยตรงนี้แต่คงไม่ใช่ผักกูดหรอกเดี๋ยวฉันจะไป search ดูว่า มันคือต้นอะไรโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง แผ่นแดนนี่คืออะไรคะเพื่อน เหมือนคล้ายผักกูดนะคะแต่ว่ามันไม่ม้วนนะคะก็เลยแบบไม่กล้าเก็บนะคะเพื่อนๆอันนี้ มันเป็นผิวเรียบนะคะแต่ว่ามันกินได้ไหมฉันไม่รู้นะคะเพื่อนๆ หรือมันเป็นเฟิร์นฉันก็ไม่รู้นะคะแต่ถ่ายมาให้ดูนะคะ เนี่ยเยอะมากเลยค่ะตรงนี้ อันนี้นะคะแล้วก็มันคล้ายผักกูดค่ะแต่ว่า มันขึ้นอยู่แถว น้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้นมันอวบมากแต่มันไม่ม้วนค่ะเพื่อนๆนี่ดู มันไม่ม้วนนะ มันไม่ม้วนนะคะจะไม่รู้ว่ากินได้ไหมประเภทนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะโอ้ย เนี่ยค่ะเยอะเลยอะค่ะเยอะเลย แล้วก็มีอันนี้ด้วย ตรงนี้นะคะแล้วก็ มีอีกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวฉันจะ ถ่ายไปให้หมดเลยนะคะนี่ แล้วก็ด้านโน้นนะคะ ฉันก็ดูใน YouTube นะคะว่ามันกินได้หรือเปล่า ฉันก็แบบ พยายามที่แบบ search หานะเนาะ เนี่ยเพื่อนๆจะบอกว่ามีเยอะมากเลยค่ะตรงนี้เป็นดงเลยค่ะ เป็นดงเลยนะแล้วข้างล่างมันก็จะเป็นอะไร นี่สมุนไพรอะไรคะเนี่ย อุ๊ยอันนี้ต้นใบตัวเมียค่ะ นี่ต้นนี้ใบตัวเมียต้นตัวเมียอันนี้ต้นตัวผู้ แล้วก็เจออะไรเหมือนผักติ้วหรอคล้ายผักติ้วเลยอ่ะอันเนี้ย เนี่ยเพื่อน แต่ฉันแล้วก็อันนี้อะไร Red Lion เหรอใช่ไหม ฉันก็ไม่รู้Red Lion อะไรเขาเรียกอะไร lion อะไร ที่มันดอกสีเหลืองๆอ่ะ ที่มันดอกสีเหลืองๆค่ะเนี่ยอันเนี้ยที่เขาไปทำแกงขี้เหล็กกินได้อะค่ะเนี่ย โอ้ ฉันเจอแบบว้าย เนี่ยเนาะ แล้วก็ต้นนี้อะค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเดินมาแล้วแบบผีเสื้อเอ้ยไม่ใช่ผึ้งบินเข้ามาวุ้ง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  ผึ้งมันบินเข้ามาไง ว่า นี่เพื่อน เยอะมากเลยนะคะตรงนี้น่ะมันเพิ่งออกเขาเรียกอะไรมา ตรงนี้เยอะ เลย แล้วก็มีต้นแซม ต้นอันนี้แซมมาเนี่ย ต้นที่ดอกอันนี้แซมมานะคะ ดู โอ้ยยอดน่ากินมากค่ะอยากเก็บไปฝากมากค่ะเพื่อนยอดเนี่ยค่ะอุ้ยมันแก่แล้วมันจะออกดอกแล้วกันเนี่ย ยอดแบล็คเบอร์รี่นะคะอันนี้ ฉันมาที่เดิมแล้วเดี๋ยวฉันจะเดินไปฉันว่าจะไปเก็บขี้เหล็กค่ะเพื่อนเอ้ยสะเดาฝรั่งค่ะ นี่ไงต้นสะเดาค่ะเพื่อนดูสิคะดู นู่นนะคะ เห็นดอกมันเลยค่ะ โอ้ยสูงมาก ดอกมันนะคะ มันก็ไม่โตมาก อุ้ย จะไปไหม มันก็ไม่โตมากค่ะ แต่ว่าโอ้โห ต้นมันสูงมากเลยค่ะ ต้นเล็กๆนะคะ ตรงนี้ อยู่ริมคลองตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ อยู่แถวริมคลองนี่ค่ะ อุ้ยจุดใต้ตำตอมากเลย ต้นแคก็อยู่ตรงนู้นเองค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะ เดินมาด้านนี้นะคะ เราจะเดินไปด้านทางฝั่งขวามือนี่แหละ ตรงที่สวน วันนี้เรามีเวลาเยอะแยะมากมายเลย เราไม่ต้อง กลับไปที่บ้านเร็วนะคะ โอเค เราก็เดิน เรียกอะไร เดินเล่นไปตามประสานะคะเพื่อนๆ โอเค โอ้ยมีรถไฟผ่านด้วยค่ะ อุ้ยมันจ้าเกินไปหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวฉันขอปรับกล้องก่อนนะคะ อันนี้มันคือต้นอะไรคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ใช่ต้นผักกาดไหมคะเนี่ย ฉันไม่แน่ใจนะคะ แต่ดอกมันเหมือนมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฉันคิดว่าเป็นผักกาดนะ แต่ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะคะ แต่ ใบมันก็เหมือน นะเนี่ย แต่ฉันไม่รู้ว่ามันกินได้ไหมนะโอเคก็เลยแบบ ดู เอาให้ดูใบใหญ่ นี่เห็นอยู่ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ นู่นแล้วก็ตรงนู้นด้วย แน่นหมดเลยนะคะอยู่ในนี่ คืองามมากค่ะเพื่อนนี่งาม งามมากยอดมันนะคะนี่ นี่คือดอกมาค่ะ แต่ไม่กล้าเก็บอ่ะ คือถ่ายมาให้ดูแล้วกันเนาะ พอสนุกสนานนะคะ ทาดาแกรู้ไหมฉันอยู่ตรงไหนเนี่ยใต้ต้นสะเดามากเลย แกใต้ต้นสะเดาเลยอะแต่ว่าฉันอะไม่กล้าเก็บดู โอ้ my god ฉันไม่กล้าเก็บแก คนเดินผ่านไปมามากเลยอะแบบ เออ มันไม่ควรกินไหมวะ ไม่รู้ฉันอยากเก็บยอดมันอะแต่ว่า อุ้ย กลัวเฮ้ย ฉันอยากเก็บยอดมันมากเลยอะไปตีกันนู่นไปตีกันเดี๋ยวฉันซูมให้ดู นี่คือเป็ด นี่คือเป็ดค่ะเพื่อนโอ้ย เป็ดมาตีกันนะคะ มานั่งพักนะคะ ฉันเพิ่งจาก from exercise นะคะ walk ฉันก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยค่ะเพื่อนๆ ฉันก็จะซูมแต่เป็ดนะคะ เพราะว่าคนจะเดินไปมานะคะ ก็เอาประมาณนี้ เอามากค่ะ แต่ว่ามันไม่กล้าเก็บอ่ะเพื่อนๆ คือแบบคนเดินไปผ่านไปเยอะมากแล้วก็ โอ้ย โอ้ยมีนกด้วยนะ อยู่ข้างบนนู่นอ่ะ โอ้โห นี่คือแบบแหล่งอาหารเลยค่ะเพื่อนๆ ฉันน่ะอยากกินแกงขี้เหล็กจะบอก ฉันจะมาเก็บสะเดานะไปแกงขี้เหล็กแต่ว่า โอ้ย มันจะได้เหรอ มันจะได้เหรอเพื่อนๆ ผัวไม่อยู่ก็ไม่กล้าเก็บเนาะ เดี๋ยว วันที่ผัวมาแล้วค่อยมาเก็บไป อันนี้ก็ชมธรรมชาติไปก่อนแล้วกัน เหมือนมันถ่ายย้อนแสงนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นนะ นั่งดูเป็ดนะคะ ฉันจะนั่งสักพักแล้วฉันก็จะกลับบ้านแล้วแหละ ดู มันพาลูกมันน่ารักมากค่ะเพื่อนๆโซคิวมันพาลูกมันหากินนะคะขอโทษนะคะเขาเรียกอะไรหากินเหรอ มาลูกมันหากินอาหารตรงนี้นะคะ เนี่ยชี้ซูมให้ดูค่ะ เพื่อน ฉันก็จะเดินไปแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็กลับบ้านแล้วกันนะ นี่แหละค่ะ น้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ด อยากกินขนมจีนแกงไก่เนาะ กี่โมงแล้วฉันก็ไม่รู้หรอกตอนนี้ เบลซี่ของเพื่อนน่ารักมากอ่ะ ฉันเจอต้นฟันสิงโตเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดูนะคะ ต้นฟันสิงโตค่ะเพื่อนแล้วก็เลี้ยวมีอันนี้ด้วย นี่ต้นใหญ่มากเลย อันนี้นะอันนี้ ต้นใหญ่สุดๆนะคะ ทดาฉันเจออะไรอันนี้คะ ตัวเมียนะคะอันนี้อะไรวะเขาเรียกอะไรชื่ออะไรฉันลืม นี่คือตัวเมียนะคะน้ำมันหอมระเหยที่อะไรนะตัวเมียฮะเฮ้ยอันนี้อะไรวะนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรเอ่ยฉันก็ลืมเพื่อนนี่นะคะตัวเมียค่ะอันนี้ตัวเมียปกติเราจะเจอตัวผู้นะคะอันนี้ตัวเมียเพื่อนเจอตัวเมีย นานๆทีจะเจอตัวเมียนะคะเนี่ยค่ะ ดีใจมากเลยนะคะเนี่ยอยู่จุดใต้ตำตอแท้ๆ นี่ไงตัวเมียค่ะ นี่ตัวเมีย เฮ้ยตัวเมียใบสีกลมๆนี่คือตัวเมียอันนี้ตัวผู้ ใบสี ใบชะแลมชะแลมเขาเรียกอะไร ใบ เรียวๆนะคะอันนี้คือตัวเมียค่ะเพื่อน นี่ค่ะได้ยินเสียงนกร้องด้วย อุ๊ยฉันใกล้ต้นตำแยมากเลย นี่ไงเพื่อนฉันเจอแล้วค่ะดงอะไรนะคะเนี่ยฟันสิงโตค่ะ โอ้ย เจอแล้วค่ะงามมากเพื่อนๆดูฉันไม่อยากเหยียบเดี๋ยวมันเผื่อมันจะขึ้นเนาะ อุ้ยงามมากนะคะอยู่ตรงข้อรั้วตรงนี้แหละค่ะเนี่ย ต้นฟันสิงโตอุ้ยใครชอบกินฉันอยากเก็บไปฝากจังเลยค่ะเนี่ย ดูซิฉันก็อยากกินนะเพื่อนๆเอาไปแกงขี้เหล็กแต่มันอยู่ตรงแบบ ตรงต่ำตรงนี้เกินไปอะค่ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้ย เจ้าหญ้าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะต้นมันแซมๆเนี่ยค่ะ อุ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นดงมันนะคะเพื่อนๆแล้วก็แซมกับต้นตำแย แซมกับตำแยนะคะตำแยลูกตำแย กำลังขึ้นมาค่ะมันโดนถางฉันคิดว่านะ โดนถางนะคะเนี่ยอันนี้คืออะไรเอ่ยต่ำแย่นะคะมันกำลังเกิดขึ้นใหม่ค่ะเพื่อนๆดูนี่นะคะ ให้ดูกันชัดๆแล้วค่ะนี่ คือต้นต่ำแย่ค่ะ เพื่อนๆนี่คือกุหลาบนะคะ กุหลาบค่ะ นี่นะคะสวยมากค่ะ สีขาว นี่ค่ะ กุหลาบ ทำให้ดูค่ะ สวยดี นี่ค่ะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย กลุ่ม ใช่กลุ่มไหม กลุ่มฝรั่ง ใช่ไหมวะแม่นบอก แม่นบอกเพื่อนฉันก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวก่อน เหมือนแมงจะกินเยอะมากค่ะเนี่ย ฉันอยู่ใต้ต้นนี้แล้วค่ะ โอ้โห ตรงนี้ของกินเพียบอะค่ะ กลุ่มฝรั่งค่ะ อุ้ย กลุ่มฝรั่งค่ะเพื่อนๆ ใต้ต้นเลยค่ะ ต้นเมเปิลไม่ใช่เหรอคะเนี่ย นี่นะคะ